ต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานของเราในวันนี้ด้วยนะคะกับ Praew Meet and Read X Tutor Yim ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับติวเตอร์และยิมจ้า
เธอเคยเป็นไหมเธอ ไม่สูงไม่ขาวหล่อสวยเหมือนกับใคร เธอเคยบ้างไหมเออ ไอ้คนกลางอย่างฉันนั้นจะ
ตอนเด็กอะแม่จะให้ใส่ชุดนอนแต่แบบพอใส่แล้วแบบเราไม่ชอบใช่แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดกีฬาเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กใช่เราก็จะมีแบบชุดกีฬาเยอะเหมือนกันแบบใส่นอนมันสบายกว่าผ้ามันนิ่มกว่า
ค่ะ อ่า
เรียกว่าไม่เหมือนกัน
อ่า
จังหวะแรกเนี่ย ซื้อชุดนอนเลย ชุดนอนแพงๆใส่สวยๆแบบดีๆอะไรเงี้ย
นี่
อ่า
ใส่สักพักหนึ่ง
อยากเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับก็อาจจะเริ่มจากแบบวันละ ไม่กี่บรรทัดแล้วทำทุกๆวันมันอาจจะแบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆได้แล้วมันจะได้แบบแนวคิดหลายๆอย่างแบบไปใช้ในชีวิตได้แบบเยอะมากๆเลยครับ
สำหรับใครที่เศร้าหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าท้อแท้หรือว่าเหนื่อยล้าหรือว่าต่างๆ หรือว่าทำอะไรไม่สำเร็จสักทีเนี่ยให้หาหนังสือแรงบันดาลใจหรือว่าพัฒนาตัวเองนะครับผมว่าช่วยได้เยอะมาก
ครับผม แล้วก็ใครอยากเห็น บทสัมภาษณ์ของเราก็ซื้อยังซื้อได้อยู่นะครับก็หนังสือนิตยสารแพรวนะครับก็ยังซื้อได้อยู่ในนั้นก็จะมีบทสัมภาษณ์ของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็มีรูปหล่อๆของพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ